คนขายของ
เอ้ยผมเข้าไม่ได้เอาหวีเลย
คุณ ไปเจอคุณป้านี่ที่
ดี
ป้าขายตรงนี้ขายตรงนู้น
เออ
ขายหลายที่ คุยกันอย่างนี้แหละ <laughs> ยายเล็กถ้ามาตลาดแล้วก็ต่อยหอย <laughs> ถ้ามาตลาดแล้วก็มัวแต่คุยลูกสาวก็บอกว่า
เจอพอดี จ้า
ไอ้วันนั้นบอกแฟนอะมาตลาดทำไมไวจังอุ้ยไม่ได้ไปต่อยหอยมาเธอก็ว่า ไปแล้วจ้า เจอเพื่อนๆอะไรก็ อยากจะซื้ออะไรก็อยากจะซื้อนะคะพี่น้อง สะเดาก็งามงามเนาะ เป็นสะเดางามก็อดไม่ได้นะคะพี่น้อง เราก็นึกถึง เมื่อตอนที่เราขายของนะ นี่ เจอป้าแกขายของก็อยาก จะอุดหนุนเนาะ อยากจะช่วยแกนะคะ ดูดิพี่น้องสะเดางามงาม งามมากเนาะ โอ้ย พี่น้อง ร้อนนะคะพี่น้อง ร้อนมากๆมันไม่ได้กินน้ำเดี๋ยวกิน หิว หิว เราก็หิวน้ำ เหลือแค่นี้ อากาศมันร้อนนะคะพี่น้อง เหนื่อยแห้ง รถจะเยอะนะตอนเย็นก็รถจะเยอะนะ อู้ผักขม โอ้ยเมื่อเช้าเราก็ซื้อผักขม เดี๋ยวบ้านนั้นเขาปลูกผักขมเนาะ ไว้ให้ต้นใหญ่นะพี่น้อง แค่ต้นเดียวก็กินไม่หวานไม่ไหวเพราะว่า ต้นมันใหญ่อะเนาะเก็บ ยิ่งเก็บ ยิ่งเก็บมันก็ยิ่งขึ้นเนาะ ต้นยังใหญ่เลยนะคะพี่น้อง นี่นะคะ ผ่าน คลอง คลองข้ามคลองข้ามคลองขึ้นไป นักอุลาพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ใจ ดี บ้านน้องอยู่ฝั่งทางนู้น บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ หัวสะพานตรงกัน ดูคุณลุงอ่ะ คุณลุงหาปลาค่ะ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำถึงกันทุกที น้องดูสิลองมารักกันรักกัน ดูแดดสิคะพี่น้องแดดแห้งแห้ง แดดแห้งหลาย รถราก็เยอะนะคะ คุณลุงหาปลานะคะ ไปไหนคะ
ไปตลาดไป
จ้า นี่ประมาณนี้นะคะขี่รถ ประมาณนี้นะคะต้องขี่รถข้ามคลองค่ะแต่ตรงก็ดูแค่นี้นะคะรถราเยอะมากตอนประมาณเย็นๆนะคะ ก็ใช้สัญจรทางคลองนี่แหละนะคะ มันก็มีทางออกอยู่บ้านหมู่บ้านนี้ก็มันก็มีทางออกสองทางนะคะ มันก็สะดวกสบายนะ แต่ มอเตอร์ไซค์อ่ะ มาข้ามคลอง มาทางคลองนี้นะคะมันจะได้ <laughs> มันสะดวกทางนี้นะคะคนที่ชอบมา นี่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเออเฮ้อละละเฮ้อลอยชาย ไม่ไง บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้น บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ หัวสะพานตรงกัน กันกันทุกที ต้องสิ รักกันรักกัน มาถึงหมู่บ้านแล้วนะคะ ก็ มันก็ไม่ไกลหรอกนะคะ ไปก็ แป๊บเดียวเอง แต่ยังบ้านนั่นแหละ ถ้าให้ ผู้บ่าวเข้าไปนะ เขาก็ไปตลาดแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ แต่ถ้าเป็นยายเล็กนะ ยายเล็กก็มัวแต่กระต้อยหอยนะ เพราะว่า แฟน เขาก็ว่าเขาเวลาเขาไปอ่ะ เขาก็มี โอ๊ย ตาทำไมไปไวจัง เขาบอก โอ๊ย ไม่ได้ไปกระตอยหอยเหมือนเธอ เขาบอกงี้เนาะ เราก็ยังว่านั่นแหละ ยายเล็กเนี่ย เวลา ไปข้างนอกก็จะประมาณนี้แหละ เขาถึงไม่อยากให้ออกเนาะ เวลาลูกเขาอยู่เขาก็จะไปส่งเรา มันจะได้กลับไวนะคะ <laughs> เพราะว่าถ้ายายเล็กไปอ่ะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ ก็ตามเรื่องตามราว ถ้าได้ออกจากบ้านแล้วก็โอ้ยคุยตรงนั้นคุยตรงนี้ไปทั่วนะคะ อันนี้ทำไมเงียบจังวันนี้ รักเธอเธอไม่รู้หรอก เก็บไว้ในใจก็พอ เห็นเธอเธอไม่เห็นหรอก เก็บมาฝันใฝ่ ถึงเลย ทำอะไรดา ผักอะไรอ่ะ อ๋อ จะทำผักดอง ทำเสร็จแล้วเหรอ นึกว่าเสร็จแล้วถามว่าเอาไปกินไหมนึกว่าเสร็จแล้วเนาะ เก็บมาฝันเลย ถึงบ้านแล้วนะคะพี่น้อง ฮอดบ้านแล้วค่ะ โอ้ย เหนื่อยเลย อะไรคะคุณหนู คุณหนูไม่ร้อนเหรอคะ?